สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วซ่อมไม่ได้นะครับ เป็น smart inverter ตัวนี้มาดู Suoer บ้างนะครับ เป็น Suoer หนึ่งพัน วี เอ นะครับ อาการเสียคืออะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ ก็เดี๋ยวมาตรวจเช็คเอานะครับ ตัวนี้ส่งมาจาก อำเภอแกลงนะครับ ในจังหวัดระยองนี่แหละ แต่ส่งมานะครับ ขนส่งเล่นสยับเยินหมดนะครับ ตัวนี้ฝาบุบเข้าไปไอตัวนี้งอออกมานะครับ มันทับกันอยู่นะครับแล้วก็ใส่ซ้อนกันมานะครับ มันก็จะถูกทับแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้นะครับ ถูกกระแทกจนไอ้นี่หลุดเข้าไปน็อตเนิร์ดกระเด็นหายหมดนะครับ ก็ถือว่ารุนแรงนะครับ ยับเลยนะครับ ไม่รู้ภายในมีอะไรเสียหรือเปล่านะครับ แต่ตัวเนี้ยสภาพยังดี เพราะว่ามันอยู่ข้างบน แต่หนักกว่าตัวนี้อีกนะครับ เพราะว่ามันมี ผมเข้าใจว่า conductor นะครับ conductor เป็นขดลวดนะครับ น่าจะหลุดนะครับ แล้วกระแทกไปกระแทกมาไม่รู้ว่าไปโดนอุปกรณ์อะไรเสียหายอีกหรือเปล่า จะมีคอนเตอร์ conductor นะครับ หลุดแน่นอนนะครับ ผมเห็นข้างในเนี่ย conductor เป็นตัวขดลวดนะครับ หลุดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแกะดูนะครับว่ามันมีอะไรเสียหาย หรือไม่ไอตัว conductor ไปกระแทกอะไรหรือเปล่านะครับ conductor หลุดเลย ขาน่าจะหักนะครับ โอเค ก็ยับทั้งสองตัว เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าข้างในมีอะไรเสียหายเยอะขนาดไหนนะครับ ติดตามชมนะครับครับผมก็เปิดฝาออกมาดูนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเครื่องเปิดติดนะครับ เครื่องยังเปิดติด เครื่องเปิดติดไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวเช็คชุดไฟเลี้ยงตรงจุดนี้ว่าปกติหรือเปล่านะครับ ก็สกปรกนิดนึง เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ แต่เครื่องเปิดติดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากฟิวในฝั่งของ เอ ซี นะครับ ขาดระเบิดนะครับ ฟิวระเบิดแบบนี้ก็น่าจะมีในส่วนของชุด เอ ซี ช็อตนะครับ ชุด เอ ซี ฟิวระเบิดตัวเช็คตรงไหนที่จะเสียนะครับ ก็จะมี MOSFET อยู่สี่ตัวนะครับ ตัวดำๆใหญ่ๆอยู่สี่ตัวต้องมีตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะช็อตหลายตัวก็ไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ลอง test วัดนะครับ ก็ต้องถอดประกับออกมาก่อน ก็ ต้องตรวจเช็คสี่ตัวนี้นะครับ MOSFET ต้องมี MOSFET ช็อตแน่นอนทำให้ฟิวส์ขาดได้นะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าเครื่องเปิดปิดไม่ใช่มีปัญหาแน่นอน ในส่วนของ ดี ซี ก็ น่าจะไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวดูในชุด เอ ซี ตรงจุดนี้ตัว MOSFET นะครับ แต่ตัวนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะครับ conductor อย่างที่ผมบอกไปนะครับขดลวด ขาดนะครับ มันหักนะครับ มันไม่ใช่แค่หลุดนะครับ มันหัก มันหักนะครับ นี่ ขาหักจมอยู่ ที่ตัวบอร์ดเลยเห็นไหมครับ แล้ว แล้วแล้วจะยังไงต่อ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน fix พอดีนะครับ มัน fix พอดีเลย นะครับ มันต้องเหลือ ออกมาเป็น เป็นขานะครับ เพื่อจะ ใส่เข้าไป คราวนี้มันหักอย่างนี้แล้วแล้วแล้วเราจะทำยังไงต่อ เราจะทำยังไง นะครับ เพื่อจะใส่มันได้ นะครับ คือปัญหาแล้วปัญหาใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับในฝั่งของ เอ ซี ผมยังไม่ได้ดูนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรหรือไม่ใน เอ ซี นะครับ ฟิวส์งัดแบบนี้นะครับ เอาฟิวส์ก็ ฟิวส์ก็ขาดนะครับ แตกละเอียดนะครับ ฟิวส์แตกละเอียดแบบนี้ฝั่ง เอ ซี ก็ไม่น่ารอด ฝั่ง เอ ซี ฝั่งนี้นะครับ อย่างที่ผมดู ด้วยตาเปล่าก็ไม่มีตัวไหนช็อตนะครับ แต่ว่าต้องวัดนะครับฝั่ง เอ ซี แต่ที่แน่ๆตัวนี้ช็อตในฝั่งของ ดี ซี ด้วยเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องเปิดไม่ติดแล้วแล้วอ่า มันจะต้องมี MOSFET ช็อตในฝั่งของ ดี ซี ก่อนอันดับแรกนะครับ เพราะว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ มันมีการช็อตที่ขั้วบวกลบอยู่นะครับ ฝั่งนี้ช็อตนะครับ แล้วก็ฝั่ง เอ ซี ก็น่าจะช็อตด้วย เพราะว่าฟิวส์แตกละเอียดขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวผมถอดอะไรออกมาเลย ตัวไหนเสียนะครับ ตัวนี้หนักหน่อย ไอตัวนี้แหละคือหนักเลย นะครับ ยังไม่รู้จะทำยังไงต่อ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยว ตรวจเช็ค เอ ซี มา มาดูกัน เดี๋ยวผมถอดบอร์ดออกมาเลยนะครับ ตัวไหนเสียผมก็จะถอดออกมาเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับ ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ไม่ต้องถอดบอร์ดนะครับ มี MOSFET ช็อตอยู่สองตัวนะครับ ในฝั่งของ เอ ซี นะครับ ก็ชุดไดต่างๆเช็คบนบอร์ดไม่ได้เสียหายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอา scope วัดอีกทีหนึ่ง ก็สรุปง่ายๆก็คือตัวนี้มี MOSFET ช็อตสองสองตัวนะครับ ก็สองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำการ เปลี่ยน MOSFET แต่ ผมกำลังจะบอกว่าตัวนี้นะครับ ก็มี MOSFET ช็อตสองตัวในตำแหน่งเดียวกันนะครับ MOSFET ช็อตสองตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ถอด แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาถอดทั้งหมดนะครับ เอา MOSFET สองตัวที่เหลือนะครับ มาใส่ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ มันเป็นเบอร์เดียวกัน มีเพื่อนๆถามว่าเบอร์อะไรยี่สิบเจ็ด เอ็น หกสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสองตัวที่เหลือที่ไม่ช็อตนะครับ สองตัวนี้ เอามาใส่ตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้ MOSFET เป็นเบอร์เดียวกันทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ MOSFET เบอร์ใหม่ทั้งสี่ตัวเลย ประมาณนี้พอเข้าใจนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ ในฝั่งของ เอ ซี แต่ในฝั่งของ ดี ซี นะครับ มีการช็อตในฝั่งของ ดี ซี ด้วยก็ถอด MOSFET ออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัว ตัวนี้ช็อตนะครับ MOSFET ช็อต ที่ผมบอกว่าขั้วมันชนกันมันช็อตนะครับ ก็ถอด MOSFET ออกมาตัวหนึ่งตอนนี้ไม่ได้ช็อตแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เครื่องเปิดไม่ติด เดี๋ยวผมจะให้ดูมันมีการช็อตอยู่ ที่ไม่ใช่ MOSFET ช็อตนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟ สี่สิบสองโวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ นะครับ อ่ะตอนนี้ไม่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 มีการ กินกระแสอะไรนะครับ เนี่ยไม่ช็อตแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่เปิดเครื่องแล้วไม่ติดนะครับ เปิดเครื่องไม่ติด แต่มันมีกระแส กินอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหก แอมป์นะครับ นั่นหมายความว่ามันต้องมีอะไรช็อตอีกแน่นอนนะครับ มันต้องมีอะไรช็อตอีกแน่นอน อ่า ก็เดี๋ยว ปิดก่อน เดี๋ยวมันจะพังไปใหญ่ ก็เดี๋ยวมาเช็คตรวจชุด อ่า ไฟเลี้ยงนะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมตรวจเช็คแล้ว จะมีไฟ เข้าที่ตัว ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง เนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า โวลต์ถูกต้องนะครับ ก็คือไม่เกินนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง โวลต์ก็ใช้งานได้ สรุปว่าชุดไฟเลี้ยงบริเวณกลุ่มนี้นะครับ ไม่มีปัญหา มีไฟเข้ามาที่ ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง เรียบร้อยนะครับ ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง จ่ายไฟออกเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เข้า ยี่สิบสาม ออก สิบสอง นะครับ แล้วมาเข้าตัว ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า สิบสอง นะครับ จะต้องออก ห้า นะครับ แต่ตอนเนี้ย อ่ามันเข้าสิบสอง แต่ออก สิบสองเหมือนกันมันไม่ได้สิบสองเลยนะครับสิบเอ็ดกว่าๆก็ สรุปก็คือตัวนี้อาจจะมีการช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาวัดข้างนอกถ้ามันไม่มันไม่ช็อตเนี่ยก็ต้องไปดูที่ตัว Mcu เลย นะครับตัว Mcu แต่ว่าตอนนี้ไฟห้าโวลต์มันมันไม่ได้เข้า Mcu นะครับแต่ตัวนี้มันมันช็อตอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจทำไมมันเข้าเข้าสิบสอง ออกออกสิบสองนะครับน่าจะเป็นตัวนี้แต่ ถ้าเข้าสิบสองออกสิบสองก็ต้องมีไฟเข้าตัว Mcu สิบสองโวลต์แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่า Mcu จะจะจะรอดไหมนะครับ Mcu จะรอดไหมก็เดี๋ยวผมถอดตัว ไอ ซี ตัวนี้ออกก่อนแล้วผมจะลองป้อนไฟห้าโวลต์เข้า ตรงจุดนี้ตรงขานี้นะครับ คือต้องถอดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจ่ายไฟเข้าตรงนี้ ห้าโวลต์ เครื่องต้องเปิดติดนะครับเครื่องต้องเปิดติดแต่ถ้าถ้าจ่ายไฟเข้าห้าโวลต์แล้วเครื่องเปิดไม่ติดเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรต่อนะครับเพราะว่า Mcu มันจะเสียแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวดูดูดูขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมถอด ไอ ซี ตัวนี้ออกมาเดี๋ยวมาเช็คต่อนะครับ ครับผมก็ถอด ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ออกมาแล้วนะครับ สรุปก็คือตัว ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า มันเสียนะครับ มันช็อต คราวนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือ เราจะป้อนไฟห้าโวลต์ที่ขา ของตัวขาออก ไอ ซี เลยนะครับ ผมก็ป้อนไฟเข้ามาแล้ว มันจะต้องมีไฟห้าโวลต์นะครับ วิ่งผ่านตัว ต้านทานตรงจุดนี้แล้วก็ตัว C ตรงจุดนี้นะครับเพื่อวิ่งเข้า Mcu ตรงขาสี่ตรงจุดนี้นะครับตอนนี้มีไฟ ห้าโวลต์ออกมาที่ตัว ต้านทานตรงจุดนี้เข้าตัว ไอ ซี แล้วนะครับ ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดู จิ้มยังไง จิ้มไม่ได้นะครับมือเดียวแต่ว่ามันมีไฟห้าโวลต์เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่อง เปิดเครื่องไม่มีผลนะครับเพราะว่าเราเราเราต่อไฟห้า ห้าโวลต์ตรงเข้าตัว Mcu เพราะฉะนั้นเครื่องมันต้องเปิดติดเลยนะครับแต่ตอนนี้ มันไม่ติดนะครับแล้วจ่อต่อไฟห้าโวลต์เข้ามันต้องติดเลยนะครับ คราวนี้เราจะตรวจเช็คยังไง Mcu เสียไม่เสียนะครับก็คือมันไม่ติดเนี่ยเรามีข้อสงสัยแล้วว่า Mcu เสียแน่นอนนะครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงเอา หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยมาเสียบ ถ้ามันไม่มีตัวหนังสือขึ้นแบบนี้นะครับเป็นหน้าจอขาวๆแบบนี้นะครับ นี่คือหน้าจอขาวๆนะครับ ไม่มีตัวเลขไม่มีตัวอะไรเลยเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้นะครับ ถอดออก อ่ะ คือปิดนี่ก็ได้เนาะง่าย นี่นะครับ มันไม่มีตัวเลขไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีตัวอะไรขึ้นเลย หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย Mcu เสียแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Mcu เสียแล้วแน่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวนี้นะครับ เนี่ย Mcu เนี่ย มันมี ไอ ซี ขายนะครับ ไอ ซี ตัวเบอร์เนี้ย ขายแต่ มันต้องอ่าโปรแกรมให้มันทำงานตามโรงงานนะครับ แต่คราวนี้มันไม่มี อ่าช่างคนไหนที่เขาสามารถโปรแกรม อ่า ไอ ซี ที่เป็น Mcu ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่สามารถที่จะหามาใหม่เปลี่ยนใหม่ทดแทนได้นะครับ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทดแทนได้ แล้วก็โรงงานเขาก็ไม่ทำมาขายนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่ทราบ สมมติว่า Mcu เสียก็คือ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ หลายๆคลิปที่ผมทำไปผมก็อธิบายไปเยอะแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะอธิบายว่า Mcu เนี่ย มันไม่มีเปลี่ยนนะครับ มันไม่มีเปลี่ยนนะครับ ไอ ซี เปล่าๆอ่ะมีแต่ต้องไปลงโปรแกรมนะครับ ไอ้ที่โรงงานโปรแกรมมาเขาก็ไม่สั่งเขาก็ไม่เอามาขายให้สำเร็จรูปไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมันได้นะครับ เปลี่ยนได้นอกจากว่าตัวเครื่องตัวอื่นที่ Mcu ไม่เสียแต่ว่าชุดอื่นๆบอร์ดพังหม้อแปลงพังบอร์ดได อ่ายับเยินบอร์ดทะลุแต่ Mcu ยังใช้งานได้ก็ถอด Mcu มาใส่ ใส่ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ไปซ่อมชุดอื่นๆให้มันสามารถกลับมาใช้งานได้ได้อยู่นะครับต้องเอา Mcu ที่ยังใช้งานได้มาใส่นะครับกับเครื่องตัวอื่นๆนะครับที่เป็น กิจแดงเหมือนกันนะครับ เอามาใส่ใช้งานได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนก็คือจบไปนะครับสำหรับตัวนี้ Mcu เสียก็จบนะครับ ก็คงไม่ต้องซ่อมอะไรอย่างอื่นต่อนะครับแต่ผมจะถอดเอา มอสเฟต สองตัวเนี้ยที่ยังเหลือเนี่ย ไปใส่อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายของลูกค้านะครับ ไหนๆตัวนี้ก็ซ่อมอะไรไม่ได้แล้วนะครับ conductor ก็ ก็ขาขาดขาขาดไปแล้วนะครับ ก็ แย่อยู่อยู่แล้วนะครับตัว Mcu พังก็เลยจบเลยคราวนี้นะครับไอ้ส่วนเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับใส่ มอสเฟต ก็น่าจะใช้งานได้ชุดไฟเลี้ยงนะครับ ไอ ซี นะครับ เป็นนั้นว่าเดี๋ยวผมถอด MOSFET เดี๋ยวผมจะถอด MOSFET ออกนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ตัวโน้น แต่ MOSFET เสียไม่เอาออกนะครับ ผมจะเอา MOSFET เสียใส่เข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีประกับไว้ยึดกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเอา MOSFET ตัวดีออก เอา MOSFET ตัวเสียใส่เข้าไป สรุปก็คือ MOSFET เสียสี่ตัวเลย ในตัวนี้นะครับ แต่เครื่องก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า Mcu มันเสียไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ นอกจากหา Mcu มาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน Mcu ใส่ MOSFET ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยน MOSFET ตัวนี้ใส่ ไอ ซี ห้าโวลต์ตรงนี้ก็น่าจะใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ โอเค แต่ว่าตัว conductor ก็อีกแหละนะครับ โอเคมันเยอะอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องจบไว้ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราถอด MOSFET ไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่า ว่ามันจะกลับมาทำงานได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็จบไปนะครับ ไม่สามารถซ่อมได้ก็เดี๋ยวประกอบคืนส่งลูกคืนลูกค้านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวโน้นต่อนะครับ เดี๋ยวถอด MOSFET ไปใส่ตัวโน้นเลย แล้วก็มา test เครื่องตัวโน้นกัน ว่ามันกลับมาทำงานได้หรือเปล่า ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ใส่อะไหล่ MOSFET ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับบริเวณจุดนี้นะครับ เอา MOSFET จากตัวนี้มาใส่นะครับ เอาตัวเสียมาใส่ฝั่งนี้ สรุป MOSFET ฝั่งนี้เป็น MOSFET ช็อตทั้งสี่ตัวเลยนะครับ Mcu เสียตัวนี้นะครับ ส่วนตัว ไอ ซี ผมไม่ได้ใส่นะครับ ตัว MOSFET เนี่ยผมใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ชุดนี้ไม่ได้เสียอะไรแล้วนะครับ ผมใส่ตัวใหม่เข้าไปเลย ถึงเครื่องมันจะใช้งานไม่ได้ยังไงมันก็ต้องใส่ เพราะว่าจะต้องใช้ประกับ MOSFET นะครับ มันต้องใส่นะครับ มันต้องใส่ให้ครบ ไม่งั้นเดี๋ยวประกับ MOSFET มันจะใส่ไม่ได้นะครับ ก็สรุปตัวนี้ก็ Mcu เสีย ไอ ซี ไม่ได้ใส่นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับตัวนี้ อ่า ตัวนี้ หลังจากที่เอา MOSFET ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็วัดลูกคลื่นก่อนนะครับอันดับแรก ลูกคลื่นที่สัญญาณลูกคลื่นใช้ได้ต้องเป็นแบบนี้นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์ อ่ามันมีสัญญาณสามตัวนะครับที่ปกติ อีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยที่ผมจับอยู่เนี่ย มันสัญญาณมันไม่ปกตินะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนตัว Zener Diode ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Zener Diode ตัวเล็กๆ เป็นตัวจ่ายไฟนะครับ อ่าสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์เพื่อจะไปเลี้ยงตัว MOSFET นะครับ ก็ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันไม่มันไม่ปกตินะครับ สรุปก็คือผมเปลี่ยนอ่า Zener Diode ตัวหนึ่งด้วย ไม่งั้นใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เปลี่ยน MOSFET เรียบร้อย ก็เดี๋ยวทำความสะอาดตัวบอร์ดนะครับ ใส่ประกับ MOSFET แล้วก็มาลอง test กันว่า มันจะมีปัญหาอะไรอีกหรือไม่นะครับ จะ run หรือไม่ run ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองกันเลยก็ได้นะครับ ลองเลย จะได้ไม่ต้อง มาลองทีหลังอีกรอบ เดี๋ยวเราจ่ายไฟอ่าสี่สิบสองโวลต์นะครับ เอาจากสามแอมป์ สามจุดห้า แอมป์นะครับ มาดูซิว่ามันจะ รันไหม นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง เครื่องเปิดติดนะครับ จ่ายไฟ เอ ซี เข้าไปเลย หลอดสีเขียวกระพริบไหมเนี่ย หลอดสีเขียวติดอยู่นะครับ นี่นะครับ มีวัตต์ออกแล้ว หนึ่งร้อยสิบสองวัตต์นะครับ โอเค ก็สามารถที่จะกลับมาทำงานได้สำหรับตัวนี้ไม่มีตัวอื่นเสียนะครับ นอกจาก มอสเฟตช็อตฟิวขาด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ประกับ มอสเฟตเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวปิดฝาให้เรียบร้อยทำความสะอาดตัวบอร์ดแล้วก็มาลอง test กันที่วัตต์สูงๆนะครับสำหรับตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จบไปที่เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ครับผมก็ประกอบ เรียบร้อยนะครับ ประกอบลง body เรียบร้อยนะครับ ปัญหา มันเกิดจากตรงพัดลมอีกแล้วนะครับ พัดลมเนี่ย ลูกค้านะครับ เอาพัดลม สิบสอง โวลต์มาใส่นะครับ นี่ พัดลม สิบสอง โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ พัดลม สิบสอง โวลต์ ทุกตัวเลย ทีแรกเนี่ย พัดลมมันไม่หมุนนะครับ ผมก็ว่าพัดลมมันเสียนะครับ ผมก็เลยถอดตัวนี้ มาใส่ ก็ยังไม่หมุนอีก ผมก็เลย เอายังไงมาดูพัดลมนะครับ สรุปแล้วพัดลมมันเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เนี่ย สายมันขาด ตัวหนึ่งผมก็เลย เอ๊ะ พัดลมมันสายมันขาดหรือเปล่า พอมาดู โอ้โห เป็นพัดลม สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เลยใช้ไม่ได้เลยนะครับ ทั้งสี่ตัวเลยใช้ไม่ได้นะครับ จริงๆพัดลม ของเครื่องรุ่นนี้จะต้องเป็นพัดลม ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ผมก็เลยเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอก สิบสอง โวลต์นะครับ เวลาลูกค้าซื้อมาใส่เองเนี่ย ลูกค้าต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าพัดลมมันใช้กี่โวลต์ ไม่ใช่ว่าพัดลมมันจะมีแค่ สิบสอง โวลต์อย่างเดียวนะครับ พัดลมมันมีหลายหลายขนาดมาก มีตั้งแต่ ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ลูกค้าก็เอา สิบสอง โวลต์มาใส่ซะงั้น มันใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็กะว่าจะเอาพัดลมมาใส่ก็ ลูกค้าก็ใส่มาหมดเลย สิบสอง โวลต์หมดเลย ใช้งานไม่ได้สักตัวนะครับ ผมก็นี่ทำการ ตรวจเช็คต่างๆนะครับ นี่ทรานซิสเตอร์ผมบัดกรีออกแล้วก็มาวัดข้างนอกก็ไม่เสีย ผมก็เลยใส่เข้าไปใหม่ยังไม่ได้ล้างนะครับ สรุปแล้วมันเป็นที่ตัวพัดลมนะครับ ผิดผิดสเปคผิดขนาด โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัตต์กันดีกว่า นะครับ หลังจากที่ซ่อมไป อ่ะเริ่มรันแล้วนะครับ เราไปดูพัดลมกันก่อน พัดลมเนี่ย ต้องใช้ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไม่ใช่ สิบสอง โวลต์ พัดลมจะทำงานตอนวัตต์ ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ อ่ะนี่วัตต์ที่ผลิตได้นะครับ ห้าร้อย ยี่สิบแปด วัตต์ ห้าร้อยยี่สิบเก้า วัตต์ power supply มันตัดนะครับ มันก็เลยตก พัดลมมันทำงานเป็นปกติแล้วเห็นไหมครับ มันต้องทำงานแบบนี้ตามรอบของมันนะครับ พัดลมจะทำงานอยู่ที่วัตต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ พัดลมก็จะทำงาน มาดูวัตต์ที่ได้นะครับ ห้าร้อย กว่านะครับ ไม่ไม่ ไม่ถือว่าเป็น อะไรผิดปกติแล้วนะครับ เป็นปกติทุกอย่างแล้วนะครับ วัตต์ที่ได้ต้องได้ ห้าร้อย ขึ้นไป ที่มันรันต่ำๆนี้เพราะว่า power supply มันตัดนะครับ ผมรันจาก power supply โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ซ่อมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน MOSFET เอาจากตัวนี้มาใส่นะครับ ก็โอ้เรื่องเยอะเหมือนกันนะครับ หลายเรื่องเลย ตัวนี้ผมถอดบอร์ดออกมาก็ใช้เวลา นะครับ เยอะ ต้องมาแก้ไขตรงพัดลม ผมก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรที่จะ หาสาเหตุว่าทำไมพัดลมมันทำงานไม่ตามรอบของมัน แล้วก็ทำพัดลมทำงานไม่ปกติ ก็สรุปก็คือเจอพัดลม สิบสอง โวลต์เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ทำงานเป็นปกติได้เครื่องเดียวนะครับย้ำจากเครื่องนี้มา อ่า MOSFET นะครับ ตัวนี้ Mcu เสียก็อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนพัดลมก็ใช้งานไม่ได้เลยสักตัวนะครับ ไม่ใช่ขนาดของมัน ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ เวลาเราเราจะซื้อพัดลมเนี่ย เราก็ดูดูอ่าสเปคของมันก่อนนะครับ ลูกค้า ไม่ใช่สั่งพัดลมอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ เอาไว้ใจให้ช่างบ้านได้ดูแลให้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวส่งคืนลูกค้าไปแต่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรวจเช็คเยอะมาก เดี๋ยวบวกค่าใช้จ่ายไปนะครับ ค่าแรง ประมาณนี้ส่วนตัวนี้ก็คิดค่าแรงไปนะครับ เปลี่ยนค่าพัดลมด้วยสองตัว ประมาณนี้ โอเค เสร็จสิ้นนะครับทำงานได้หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งใช้งานไม่ได้ ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้ด้วย จะได้เอาไว้ดูคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ